ค่า TOPS คืออะไรครับ
ค่า TOPS เนี่ยก็คือเป็นค่าที่บ่งบอกว่าตัว AI ตัวนั้นเนี่ยมีความสามารถในการประมวลผลมากน้อยแค่ไหน ตัว TOPS เนี่ยเป็นค่าชุดคำสั่งที่ประมวลผลได้ต่อวินาที TOPS เนี่ยย่อมาจาก Trillion Operation per Second นะครับก็คือเป็นการประมวลผลที่ หนึ่ง ล้านล้านคำสั่งต่อวินาทีนะครับ
ต่อเลขหนึ่ง TOPS เนี่ย
ต่อหนึ่ง TOPS ครับ สมมุติว่าตรงนี้ทางทางตัวที่เป็น
ครับ
เอ็น พี ยู มีค่า TOPS อยู่ที่ สี่สิบห้า ก็หมายความว่าเอา สี่สิบห้า คูณกับ หนึ่ง ล้านล้านคำสั่งนะครับก็เป็น สี่สิบห้า ล้านล้านคำสั่ง
งั้นหมายความว่าถ้าเราจะซื้อโน้ตบุ๊กหรือซื้อคอมพิวเตอร์หลังจากเนี้ยเอาง่ายๆคือถ้าค่า TOPS ยิ่งเยอะ มันก็คือความฉลาดของ AI ถูกต้องไหม
เป็นความสามารถในการประมวลผลของ
คือ
AI ความฉลาดก็ก็ถือว่าเป็นเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันใช่ครับผม
ส่วนหนึ่ง ก็คือเอาง่ายๆคือยิ่งเยอะยิ่งดี ถูกต้องไหม
ใช่ครับถูกต้อง
ถ้าเราอยากจะใช้ AI แบบเนี้ยเราควรจะเริ่มต้นจากรุ่นไหนครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าเราดูในภาพของตัวค่า AI TOPS ในเรื่องของการทำงานด้านต่างๆนะครับก็จะมีระดับที่เป็นเริ่มต้นกลางแล้วก็สูง ถ้าเป็นเริ่มต้นนะครับก็จะมีค่า TOPS ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บน RTX สี่ศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
นะครับก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเน้นตัว Full HD AI Gaming นะครับทำงานที่เป็นเรื่องของตัวคอนเทนต์นะครับการปรับแต่งการแต่งรูปต่างๆนะครับ video conference นะครับก็จะเหมาะกับการใช้งานที่เป็นบน สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นระดับที่เป็นระดับกลางนะครับค่า TOPS ก็จะสูงขึ้นครับเป็น สามร้อยยี่สิบเอ็ด เริ่มต้น ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ทู เค Gaming งานก็มีความ ซับซ้อนมากขึ้นนะครับมีการทำงานเกี่ยวกับ
ครับ
ทรี ดี นะครับตัววิดีโอที่เป็น High Definition มากขึ้น แล้วก็ไปถึงตัวที่เป็น top สุดนะครับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ หรือ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับที่มีค่า TOPS ระดับที่เป็น หกร้อยแปดสิบหก ตัวนี้ก็เป็นแบบที่เป็นแบบ
อืม
โฟร์ เค Gaming นะครับเป็น large model ต่างๆ ระดับที่เป็นองค์กรที่ใช้งานกันตรงนี้